สวัสดีครับผมวันนี้มาแนะนำวิธีการ วาดลายนะครับ สร้างลายแบบนี้นะครับ สามเหลี่ยม ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะ แต่เป็นสามเหลี่ยม คว่ำนะครับ แล้วมีเส้นตรงกลางนะครับ ในโปรแกรม PES ห้า นะครับผม โอเค เริ่มเลยนะครับ นะเบื้องต้นนะครับ จะเป็นสามเหลี่ยม shape แบบที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ เราเข้าตรงนี้ก่อนนะครับผม อ่า แล้วก็เลือกสามเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะทำเป็นแค่ไกด์นะครับ ไกด์ เพราะว่าถ้าเราสร้างจากลายนี้นะครับ เราไม่สามารถหนึ่งนะฮะเราไม่สามารถที่จะแบ่ง ออกมาเป็นสองส่วนเหมือนในตัวรูปภาพนะครับ สองนะฮะเราจะไม่สามารถทำเป็น ซาติน อันนี้คือเป็นงานซาติน ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าใน Shape and Frame ที่เราใช้นะฮะมันจะเป็นรูปภาพที่ สร้างฝีเข็มได้แค่ขอบและพื้นนะครับ อ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม เราต้องใช้เครื่องมือนะครับที่ ตัวนี้นะครับ เรียกว่า Create Satin Column นะครับผม ครับ เราก็ไป จุดซ้ายนะฮะ Create Satin Column ต้องไปซ้ายขวาซ้ายขวาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมกะเอานะครับ อาจจะไม่เป๊ะมากนะครับผม นะประมาณนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาเรื่อยๆ และกด enter ถ้าเสร็จสิ้น นะจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการนะครับ ให้ เขาเป็นแบบ ตีลายแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้อง ตีแบบ แนวนี้นะครับ อ่านะครับผมจะเห็นว่า ทิศทางฝีเข็มจะต่างกัน นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือแล้วแต่โจทย์นะ เพราะตรงนี้นี่ผมดูไม่ค่อยออกว่า ทิศทางฝีเข็มคืออะไร เป็นแบบเอ่อบนมาล่าง หรือไปซ้ายขวา แต่ดูจากลายผมว่าน่าจะเป็นบนมาล่าง แบบนี้นะครับ ถ้าอันนี้เราไม่ใช้นะครับ เราก็สามารถ กดถังขยะนะครับ ทีนี้ตรงนี้เรามีแล้วนะครับ เรากด Create Satin Column อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะจากบนมาล่างนะครับ เราต้องการให้แหลมๆนะครับ โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ ที่เป็นไกด์ด้านบนนะครับ สีดำเราไม่ใช้นะครับ เพราะจะไม่มีฝีเข็ม เราลบได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราสามารถรวมร่างเขาได้นะ รวม layer นะครับ เรากด layer บนสุดแล้วก็จะมีไอคอนตรงนี้ฮะ ที่เป็นลูกศรชี้ล่างชี้บนในรูปเดียวกัน เขาก็จะเป็นรูปเดียว แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เราสามารถย่อขยายตามขนาดที่เราต้องการได้หมดนะครับผม ฝีเข็มก็จะมีการคำนวณใหม่เรื่อยๆแล้วฮะ เราไปตรงคุณสมบัตินะครับ เรายังสามารถเพิ่มความหนาแน่นได้อีกนะครับ เปลี่ยนสีตามต้องการนะครับผม ถ้าเราอยากเปลี่ยนสีให้เหมือนจริงๆก็คือเราเปลี่ยนในตัวจักรนะครับ แต่อันนี้ถ้าต้องการให้เหมือนเราก็สามารถเลือกสีให้ใกล้เคียงที่สุดเพื่อจะได้ดูนะครับอ่านะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ส่งออกตามที่จักรของเรานะครับผมนะลองดูนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ